hood อ่ะง่ายๆเลย sweat hood
บางกระสอบก็เขียน hood shirt shirt hood สลับ
เออ Men sweat hood นะคะสเวตเตอร์ hood ชายอ่าเขียนแบบนี้แล้วกันเนาะ hood ของผู้ชายนะคะ กระสอบรีวิวส่งฟรีค่ะลูกค้าค่ะ อืมใครอยากรับใครอยากรับรายการนี้ลูกค้าก็ พิมพ์รับมาได้เลยนะคะส่งฟรีนะ ดูต่อเลยค่ะไม่มืดนะพี่นะ ส่งฟรีค่ะใช่ มา มาดูงานกันค่ะพี่ค่ะ ส่งฟรีพี่ต้นป้ายไปไหนละ โอเค ส่งฟรีลูกค้าส่งฟรี นี่เลย สามพัน กว่าบาทเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ
แชมปี้
โอ้ย
โอ้
มาถึงก็แชมปิ้งเลย
มาจากไหนมาทั้งแคมปี้
<laughs> มาถึงก็เจอเลยอะไรวะ
มาจากแคมปี้เลย
เอ อใครอยากรับนะลูกค้าขา ราคายังไม่ถึง สี่พัน นะคะจำนวนก็ได้ได้น่าจะพอๆกับป้ายทันตะวันน่ะทันตะวันเราได้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ใช่ ไม่ไม่ถึงร้อยนะ
ร้อย อ๋อประประมาณแปดสิบเก้าสิบอ๋อประมาณแปด
จะ ใช่
แปดสิบแปดไหมแปดสิบแปด แปดสิบเก้าอ่ะ
ประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบตัว
อ่ะประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบตัวนะคะลูกค้าโดยประมาณนี้นะคะอ่า
ข้างหลังนะลูกค้าเท่มากเลย
ตัวนี้แอโรโพเท
โอ้ตัวนี้สวยมากเลย
ล
ไอเนี่ยการ์ตูนอะไรวะ
ลายการ์ตูนเออใครอยากรับกระสอบนี้ให้ไวเลยค่ะลูกค้าขา ใครอยากรับกระสอบนี้ให้ไวเลยส่งฟรี
ใช่
เอ็น ซี เอ อะไรวะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่ดูหน่อยดิ เรียบๆแบบเนี้ยนะกิลเด้นกิลเด้นลูกค้ากิลเด้น กิลเด้น
อันนี้ไม่ยอมแก๊ป
นี่ แก๊ปแก๊ปแก๊ปเฮ้ยแก๊ป two-tone ว่ะสวยจังแก๊ป two-tone นะ
อุ้ยนี่นี่นี่มันโยมนี่สวยกว่า
สวยมากแก๊ปค่ะลูกค้าค่ะเอาเลยเอาเลยใครอยากรับเอาเลย
นี่นี่มันโยม
โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ไม่ยอม
โอ้ตัวนี้สวยมากนะ อ่ะใครอยากรับใครอยากรับรีบเลยลูกค้า
อันนี้มีแค่ลูกเดียวนะ
ใช่ลูกเดียวค่ะมันมีกระสอบเดียวก็เลย
เปิดอย่างละลูกเลยนะคะ
กิลเด้นนะลูกค้าค่ะก็เลยมาเปิดให้ค่ะเลยมาเปิดให้นะคะ
นี่แบบสวมแบบถูกไหม
อ่า
แบบซิ่งแล้วก็แบบรถ
งานปักนะพี่ไม่ใช่งานสกรีนนะ อย่างเลิศเลยอ่ะ
นี่ลายประเทศก็มีที่ไหน
เออ อันนี้ ประเทศอะไรวะ
เท พม่า เออ
แผนที่ประเทศพม่าเออ ดี
เนี่ยลายเนี้ยสวยแบบเรียบๆ
อืมเรียบเรียบนะคะเรียบหรูดูดีอ่ะใครที่อยากรับรีบเลยนะคะลูกค้ามีแบบเป็นซิปหน้าก็มีนะ
ใช่มีทั้งซิปหน้าและแบบสวม
คือทำแบบซิปแบบสวมนะคะรวมกันค่ะพี่หารวมกันเลยนะคะ
โอ้ยงานสวยนะ
อ่ะใครที่ถามงานบุคคลเนาะงานบุคคลก็มีนะคะงานบุคคลนะ อืมรีบจัดให้ไวเลยลูกค้านะคะรีบจัดให้ไวเลย
พี่ขอดูงานนี้หน่อย
กิวเด้นค่ะ โอ้สีทองไงสีทอง
มันเตะตามาแต่ไกล
โอ้ คือเขาแบบว่าน่ะข้างบนไม่หยิบหยิบข้างล่างดูซินิสัย
อุ้ยสวยโอ้ยน่ารัก
กิวเด้นค่ะลูกค้า
ขอตัวนี้ได้ไหมใครรับ
อันนี้ประเทศอะไรอีกอะ
อันนี้ไง
กิวเด้นอีกแล้ว
ตัวนี้ใครรับขอได้ไหม
กิวเด้นอีกแล้วไซส์จะเป็นไซส์ปกติเลยนะโอ้ตัวนี้สวยมาก
สวย ใครรับขอตัวนี้
สวยมากเลย
ที่แขนก็สวยนะ
โอ้ทำที่แขนก็สวยเลยพี่จ๋า
งานสะอาดมากเลยนะตัวนี้โอ้โห
นั่นดูดิ สวยจังเลย
นี่บอก
ผมไม่
โอ้ สวยสวยสวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแข่งกันแล้วเว้ย
โอ้สวยสวย
ก็เมน
นี่นะคะ นี่ คือมันได้ทรงได้เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทรงแบบนี้มันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงพี่ใส่ด้วยกันได้เลยใช่โอ้
ได้ผู้หญิงผู้ชาย นี่
สวยมาก กระสอบเดียวลูกค้าใครจะได้เป็นเจ้าของ
ไม่แพ้ป้ายทานตะวันเลยงานสวยพอๆกัน
หัวเสือ เด่น
อืม น่าพอๆกับทันตะวันนะ คิวเด้นค่ะ ทรงไซส์สวยด้วยพี่ส่วนใหญ่ก็จะแบบ เอส เอ็ม แอล ค่ะไซส์สวย
โอ้ตัวนี้หลายปีแล้ว หลายปีแล้ว
Medium นะคะ medium ก็ไซส์ M อ่ะพี่ไซส์ M อ่ะ โอ้ โอ้ยต้นสวยมาก Timberland นี่หายากมาก สุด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  สุดสุด โห โอ้โห American Eagle ค่ะลูกค้าให้ไวเลยมีกระสอบเดียว
ไป
ให้ไวเลยมีกระสอบเดียวค่ะตัวนี้เป็นแบบซิปนะแบบซิป มีกระสอบเดียวพี่มีกระสอบเดียวให้ไวเลยนะให้ไวเลย ให้ไวเลยลูกค้าตัวนี้น่าจะเป็นเสื้อใหม่อยู่นะคะ
โอ้ใหม่
ยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะนี่ทำเป็นเหมือนสไตล์ยีนพี่
ลายใช่ลายคล้ายๆผ้ายีน
ใช่ลายคล้ายผ้ายีนนะ จัดเลยลูกค้าตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เรียบหรูดูดี โอ้ โอ้โหสกรีนก็สวยนะจ๊ะลูกค้าขา
เอออันนี้กะละมัน เอส เอ็มเอ็ม
เฮ้ยเอช แอนด์ เอ็ม นะโอ้ นี่วูดแบบเป็นเสื้อกะละมังพี่หม่องเขานะคะ เอช แอนด์ เอ็ม นะลูกค้า เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ
นี่นะ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เสื้อกระมัง
นี่เลยนะพี่ดาวถ่ายรูปให้
ค้านี่ตกใจนะว่า H เสื้อกระมังนะ
เออนั่นแหละ
ไปหรอ
ไซส์สวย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 เห็นเต็มอยู่ใช่ไหม
เต็มเต็ม
อืม twenty man ค่ะ twenty one man อะ ไซส์สวยให้สวยมากเลยอะ
ไข่ด้านล่าง
เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้
อ๋อได้หลายตัว
ว โอ้ สวยเลยพี่ นี่ Forever twenty-one นะคะลูกค้า Forever twenty-one นะคะ มานี่กันนะพี่ คิวเดนค่ะไซส์ไซส์ดีมากเลยพี่ โอ้
โอ้ลายสวยว่ะ
โอ้โห
เป็นเหมือนบาสเกตบอลไหมเขาเรียกว่าอะไรวะ
ใช่ บาสเกตบอลหรือว่าไออะไร
โอ้
เกตบอล
สวยสวยสวยเออเหมือนลูกเทนนิสอะไรเงี้ยนะ ใครอยากรับลูกค้ารีบเลยรีบเลยลูกค้าค่ะใครอยากรับรีบเลยใครอยากรับรีบเลยนะฟีฟ่าทีมค่ะลูกค้าค่ะ
นี่ของจริง
นี่ของจริงอเมริกัน
อะไรวะ
มาริกันอีเกอร์
Hollister
เชื่อ
เออหรูหรูนี่หรูหรูนะคะ
ก็ยังเป็นรูปนก
Hollister พี่
นี่โอเคนะ
Hollister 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 มาอีกแล้วเอ
โอลิเตอร์ค่ะ
อ
โอ้อันนี้สวยมาก
Hollister นะ ใช้ได้เลยนะ ของดีราคาไม่แพงนะเนี่ยแบบที่ลูกค้าอยากได้แบบมีหมวกมีหมวกเขาเรียกว่าอะไรนะบุโขนนิ่มๆนะคะก็มีเหมือนกัน
นี่สวยมากเลย
โอ้ตัวนี้ก็สวยว่ะวอลเลย์บอล
สเป็น ไอ้นี่นะ
โอ้
ไนกี้สีแดง
นั
ไน่กี้ค่
น
อันนี้ถู
โอ้โ
ะ
กแล้วนะ
หถูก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 อันนี้ถูกไม่เถียงไม่เถียง
ฮะ ถูกถูกถูกเครื่องหมายถูก
ถูกถูกถูกเครื่องหมายถูก ลูกค้ามีกระสอบเดียวใครอยากรับเลยรีบเลย
นอกจากตัวแล้วด้านหลัง
โอ้โห สวยสวยสวย
ลูกค้า
ใครอยากรับรีบเลยค่ะรีบเลยรีบเลยรีบเลย
เปียหน้า
แบนเหลือสิบห้า
ฮะ
เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์แบตเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์งั้นเอาแค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวเสื้อยืดเราค่อยเปิดพรุ่งนี้ก็ได้ แบตหมดละ
ตัวนี้สวยมากเลยลูกค้า
เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละอ่ะขอเปิดรายการนี้รายการสุดท้ายแล้วกันนะคะลูกค้านะ
สวยจริง
เพราะว่าแบตจะหมดละฟรุตค่ะ เดี๋ยวที่เหลือมันจะมีโปรเสื้อยืดที่ น่ะ ว่าจะเคลียร์เสื้อยืดผู้หญิงนะคะแขนยาวว่าจะเคลียร์แบบถูกๆอ่ะ ใครที่แบบว่า รออยู่นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไลฟ์พรุ่งนี้เนาะเสื้อยืดเนาะ นี่ แจ่มแจ่มแจ่ม รีบรีบให้ไวเลยนะพี่นะรีบให้ไวเลยนะ
นี่ลายเหมือนกันเลยอะ
ใช่ใช่
ที่ต้มถือเนี่ยตัวที่สองกับตัวนี้
เหรอ
เนี่ยตัวสีน้ำตาลที่ตัวเออใช่ลายเหมือนกัน
ลายเหมือนกันใช่ไหม อ๋อนี่ไงนี่ไงเหมือนกับตัวเมื่อกี้นะคะลูกค้า ที่สำคัญคือ งานมัน ไม่ค่อยเปื้อนนะ ไม่ค่อยเปื้อนไม่ค่อยขาดนะ
ใช่แล้วไม่ไม่มีตำหนิที่เจอแค่นิดเดียวเองที่ซักได้ซักทำความสะอาดนิดเดียวได้
อ่า เนี่ยแต่พี่ดูแล้วจำนวนน่าจะได้เป็นร้อยอยู่อ่ะเพราะว่ามันมันออกไซส์ เอส เอ็มเยอะ
ใช่แล้วก็ผ้าผ้าไม่หนาด้วยน่าจะเยอะอยู่
อืม
น่าจะมากกว่าแปดสิบเก้าสิบตัว
น่าจะ ใช่ ไหนอ่ะพี่ขอดูป้ายมันหน่อย โอ้ย ดี แอนด์ ซี โท งานแรก็มา
ดีแอนซี
นี่ดี แอนด์ซี
ก็สวยเนาะ
ซื้อมือหนึ่งไม่ได้นะราคาเนี้ยเอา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 ราคากระสอบสามเจ็ดเก้าศูนย์ไปซื้อตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เลย
จริงเหรอ
จริง
อันนี้ขอตัวนี้เลยแล้วกันใช้
Design by ยู เอส เอ อ่ะลูกค้าค่ะ วู้
ว้าวได้งานสวยแฮะ
โอ้อ่ะกระสอบเดียวเท่านั้นนะลูกค้า
โอ้โห ใจหมด
ตกใจหมดเลยคิดว่างู
ตกใจหมด
คิดว่างูตกใจหมดเลย โอ้โห โอ้ สวยสวยสวย Aeropostale Aeropostale อ่ะหาให้ไวนะแบตใกล้จะหมดแล้วนะเร็ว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 ดิด็อก ด็อก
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 ดี โอ จี ด็อก ดีโอจีมอง นี่ลูกค้าสวยมาก
เออ ของเด็ดต้องรีบจัดอ่ะลูกค้าขา นะนี่ไปเลยโอ้ยลดลดลดโอ้ยดีเซล
น่า
จัดเลยยี่ห้อดีมาก
มากแล้วอ่ะ
สุดยอดอ่ะพี่ออยดูลูกค้าก่อน
ได้อะไรนะดีซีกลับไปตัวนี้ เหลือของที่คอนี่
โทรมาเมื่อกี้
ได้จ้ะ เป็นเนี่ยตัว
เบอร์เบอร์สอง
Aeropostale อีกแล้วนะคะ Aeropostale อีกแล้ว โอ้ยแบรนด์ได้เลิศมาก แบรนด์เลิศมากดูดิเออ เนี่ยเป็นกระดูกอะไรวะ
กระดูกหมา
<laughs> ไปเตรียมตัวก่อนก็ได้คอพี่อ่ะพี่อ่ะไลฟ์รอลูกค้า <laughs> ลูกค้ามาแล้ว
ข้างหลังลูกค้าไม่ต้องดูข้างหน้าข้างหลังมันเก่ง
เออ
เก่งจริง
อืม พี่จะเปิดรอลูกค้าดราก้อน โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวยเดี๋ยวพี่ดูดิอ่านั่นไง American Eagle พี่เป็นบุขนนี่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เออเขาเรียกว่าอะไรวะหม่อง นิ่มๆอ่ะ
นิ่มๆใช่
American Eagle พี่เนี่ย
ประมาณนี้ ไม่ตก
อ่ะอ่ะ
นี่นะลูกค้า American Eagle นะ
เออ เนี่ยอู้แต่ละตัวสุดยอดอ่ะ ใช้ได้เลยนะ
ราคาโคตรถูกเลยอ่ะลูกค้า
อืมราคาถูกมากนะ
ราคาถูกมากเลยนะ
Gildan ค่ะ Gildan ที่พี่ยกอยู่ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ได้
มีทั้งแบบสวมแล้วก็แบบแบบอ่าซิปนะแบบสวมแล้วก็แบบซิปนะคะ
ซิปนะจำลอง
อืม Harvard ค่ะ Harvard ผ้าหนามากเลยพี่ ผ้าหนาแบบแน่นมากเลยอ่ะแน่นเลยเดี๋ยว อ๋อตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายมันต้องเท่ มันต้องเท่ขนาดนี้ตัวสุดท้ายพี่อ่าแคปป้ายได้เลยค่ะขออนุญาตสองรายการนะคะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาจัดโปร Lady T-shirt กันค่ะพี่หานะคะเดี๋ยวจะเคลียร์โกดัง Lady T-shirt นะคะอ่ะเดี๋ยวสำหรับสองรายการนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่มาดูย้อนหลังและท่านมีว่างอยู่พี่เรียกทักแชทมาได้เลยนะคะเพราะว่าสองรายการนี้มันมีแค่อย่างละหนึ่งกระสอบหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปวันพรุ่งนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ กดเลยพี่หน่อง